สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่รายการ JOZGAMERTV กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับรายการJOZGAMERTV ถูกแล้วเอ้ายันแล้วผม <laughs> ก็มีคุณบอมซ่าซ่ากับMRoDevilSabre ครับเพื่อนผมครับคุณแบงค์ครับ มาเร็ว มาเร็วบอมมานี่มาเร็วบอมไอ้บอมมันเมาครับอย่าไปสนมันเลยครับ มาเลยครับ มายืนที่ข้างบ่อน้ำ มายืนข้างบ่อน้ำมาเร็ว ยืนข้างบ่อน้ำมาเร็ว <laughs> ฟังผมเล่น1 2 3ลงไปเลยนะ1 2 3กระโดดลงไปเลย ไปอยู่แมปอะไร อะไรกันอะไร ไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวดิ ของมันเป็นแมปคล้ายๆอะไร ถูวี เอ้าชิบหายตกเอง <laughs> fucking เหี้ยอู้ เอาใหม่ครับ เมื่อกี้มันก็เฟลไปนิดหน่อยนะครับ การเราขอโทษเราไม่ได้ฟังกัน กันบอกเขาเงียบไปแล้วครับเดี๋ยวเขาดูหน่อย โอเคครับเขายังอยู่ครับ นึกว่าเขาจะไปสบายครับ ตกลงเขาไปไม่สบายครับ แบงค์จบยัง โอเคมาต่อครับ แบงค์อยู่ไหน เล่นจบยัง กระโดดลงกระโดดให้ตายเลยกระโดดลงจากเกาะเลย เร็วฆ่าตัวตายใหม่แล้วมาเริ่มกันใหม่เมื่อกี้ fail ไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องถ่ายใหม่มัน fail ไม่เป็นไร เขาไม่ด่าอะไรหรอก แบงค์มาเร็ว มัน fail ไปนิดหน่อยครับก็ต้องขอเริ่มใหม่กันด้วยนะครับ แบงค์มาเร็ว เฮ้ยรู้สึกว่าจะเจอคนดังว่ะ คนนี้ไหมวะ รู้สึกว่าคุ้นๆหน้า แบงค์กระโดดลงไปแล้วเหรอ โอเคมาเร็วมารอกัน แบงค์อยู่ไหน โอเค เอาใหม่นะเมื่อกี้ต้องขอเริ่มใหม่นะครับฟังตอนแรกจากผมด้วยนะครับ หนึ่งกระโดดลงไปเลยนะกระโดด control วิ่งนะ หนึ่ง สอง สามลงไปเลย คือแบบอะไรวะ โอเคแบงค์เข้าแล้ว CRO มันคืออะไร มันเป็นรูปยังไงเป็นรูปยังไง ข้างๆมี โอเค จงตายไปซะไม่ตายไอ้หำไม่ตายอมตะ มันให้ฆ่าคนที่อยู่วันนี้ ต่อทางไปฆ่าได้ โอเค ระวังด้วยนะ เราเจอใครเราไม่เว้น ระวังด้วย สังหารไปแล้วครับหนึ่งคนครับ เร็วๆรีบครับ ใครเป่าคุยวะ ใครผิวปาก เพื่อ เราขอ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ที่เราจะทำให้สำเร็จ นี่คือความอลังการที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ มาแล้วมาแล้วมาจงตายไปซะดาบไดมอนด์จงตายไปซะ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  ตายไปแล้วครับ ลงไปแล้วแบงค์ ปะโท รู้สึกว่าคนนั้นเขาจะอยู่ตรงกลางแบบ เปลี่ยวมากนะ เสือมังกรีด ทำไมแบงค์เล่นเซิร์ฟไทยเหรอ อะไรนี่หน่อยอย่าสนกันนะอู้อุ้ยกระโดดลงไปตาย ฟัก จบคลิปเลยดีกว่าเดี๋ยวมันยาวดีไหม จบไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวคลิปยาว เอามาลงมา จบคลิปก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ ดีไหมนั้น ใครขี่อะไรวะ โอ้ที่ตามสีดำเนี่ยครับ เอาสักด่านมา ไปไหน โอเค ไล่บอมมา เดี๋ยวดีรอเพื่อนด้วยบอมจ๋าบอมผู้พูดไม่ได้ โม้ไอ้หำไปที่อื่นไปพวกโม้ แค่ไปเลยโอเค โอเคครับเรานับ1 2 3นะ โอเคนะ1 2 3กระโดดเลย โอเคครับ เข้าแล้วแบงค์อยู่เกาะไอ้นั้นใช่ไหมเป็นเกาะดินใช่ไหม โอเค แบงค์อยู่ไหนแบงค์หาคนที่กระโดดให้เจอเลยกระโดดกระโดด ไม่ทันละ
เยอะแล้ว เนี่ย
<laughs> นั่นใครวะ แบงค์ถือดาบอยู่ไหมอ่ะ แบงค์ใส่ชุดเกราะอยู่ไหมตอนนี้ นั่นใครวะ แบงค์ไปแล้ว อะไรวะตายง่ายใช่ไหม Minigame เขาเรียกว่าอะไรวะ Minigame สกายวอล หายากเซิร์ฟแบบสกายวอล ถ้า HUNGERGAME หาง่าย เอาออกไปครับ จงล่วงไปซะ โอเคล่วงไปแล้ว น่าว่าไม่รอดอยู่แล้วอะ โอ้ล่วงอีกแล้วปะโท จบแล้วครับ ปิดคลิปเลยดีกว่าเดี๋ยวคลิปยาว กลัวยังมันยาวหักมันหางว่าว จบคลิปก่อนเลยดีกว่า จะปิดละ เราแบงค์เราปิดคลิปเลยนะ ก็ต้องขอจบรายการกันเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์กันว่าผมกากแค่ไหนครับ ก็ต้องขอจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ